เป็นไงบ้างเรียบร้อยแล้ว เลิศไหม
เลิศมาก
เลิศ
อ่ะ
เลิศแบบ อืม
ชอบ เดี๋ยวรอดู react นะ รอดูเลยอยากเห็น
ใช่เราอัด react ไปเมื่อกี้ครับทุกคนก็
จริง
บอกเลยว่าน้ำตาจะไหล รู้สึกว่าหายเหนื่อยไปเปราะหนึ่งเลย
อืม ใช่ ตรงนี้อัน react ตั้งใจดูมาก ไม่รู้ว่าจะได้ <laughs> ทุกคนจะเห็น react อะไรบ้างหรือเปล่า แต่ว่า
ใช่
มันน่ารักมาก บางซีนแบบ อันนี้แหละ ตลกมาก แต่ทุกคนยังไม่รู้มันตลกยังไง
จริง
ซีนนั้นอะที่
เหมือนจะเยอะแต่ยังมีเม็ดอยู่
The best scene คือตรงรถไฟครับผม
แล้วเอ้ย
จบ
<laughs> ตลก อีกไม่ถึงเดือนแล้วว่า
อี พี หนึ่งวะเนี่ย
จริง
ไม่ใช่
เอ๊ะหรือสองสอง
อีพีสอง
อ่า
spoil เพื่ออ่ะไม่เป็นไร
โอเค
ฝากด้วยครับ
พอ
ถ้าเป็นไปได้
สอง M เลยเหรอ
หนึ่ง เอ็ม ก็จะดีมากครับผม พรุ่งนี้เก้าโมงต้องให้ถึง M
สอง M แล้วกัน
โอ้ถ้าสอง เอ็ม
ไม่พอ
ฝากแชร์ต่อนะครับฝากไลค์นะ
เอาพอพอเถอะ
สิบ
อันนี้เวอร์ไป
สิบแปด
อืม โอเค
ฝากด้วยครับผม
เย่ชอบซีนไหน อยากรู้ชอบซีนไหน
ทุกซีนครับผม เอาจริง ชอบซีนที่ยังไม่มาให้ดูใน trailer เนี่ย
อ่ะ อ่ะ
เอาไม่ใช่เอาใน
เอา
trailer โอ้ยซีนไหนจริงๆ
ซีนไหนซีนไหน
เอางี้ดีกว่าผม ผมชอบซีนที่มันเป็น landscape อะ
อ่า ชอบความสวยของภาพ
ภาพกว้างเราเรารู้สึกว่าองค์รวมภาพมวลรวมหรืออะไรทุกอย่างมัน impact มันมันมันมีชีวิตอะไม่ว่าจะเป็นซีนแบบราชวังหรือประท้วงหรือว่าซีนแบบหัวลำโพงซีนใดๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็น landscape เรารู้สึกว่ามันสมจริง
อืม ส่วนหนูชอบหลายซีนน่ะแบบชอบซีนฟันดาบด้วยที่แข่งมันแบบเออมันเลิศอะแล้วแบบเหมือนมันรู้สึกว่าตัวเองเท่ก็ไม่รู้ ช่วงนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้เท่าไหร่ <laughs> รู้สึกอ่ามัน
ไม่มันก็ไม่ได้เห็นมุมนี้มานานนะในใน่ซีรีส์
ใช ก็อันเนี้ยแต่อันเนี้ยในซีรีส์อาจจะได้เห็นความเท่อยู่
อ่า
แล้วก็ชอบซีนแบบน่ารักน่ารักกุ้งกิ้งอ่ะ ซีนสุดท้ายชอบมากเลย โดยเฉพาะ
ไหนหนูลองทำเสียงบอลชอนดิ
คือเป็นตัวแทนทุกคนเลยอ่ะ เป็นตัวแทน
ทุกคนต้องอิจฉาบัญชรชาครีนะฮะองครักษ์ส่วนพระองค์ของคณิน
อืม
มีหลายซีนมากเราดูโคตรฮาขายแอบขายไปหลายซีนด้วยบัญชรสนุกมาก
อืม ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับ แล้วก็มาดูพร้อมกันวันที่ สาม พฤษภาคมนี้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ดี เวลา สามทุ่มตรง
ครับผมย้อนหลัง uncut ที่ไอชีอีนะครับ ฝากด้วยบอกเลยว่าหลายนาทีมากจุกนะครับผมต้องย้อนมาดูไอชีอีด้วยนะครับผม
แล้วเราไปเข้าวังพร้อมกัน
Emily, Emily.